สบายดีท่านผู้ช
ท่านผู้ช
ม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมและ
ม
เอฟ ซี น้องจูนจูนเมิดสุขุสุคนเนาะเข้าสู่ช่องน้องจูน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  Channel
จูนจูน Channel
มื้อนี้พ่อยันแม่หลาและน้องจูนจูนก็สิไปเฮือนย่าบุญอีกท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้เฮาสิไปเอาข้าวเพิ่นเอาข้าวเปลือกให้ห้ากระสอบเนาะเพิ่นซอยในงานดองเอาข้าวเข้ามาสีแล้วก็ มานึ่งครับแขกในมื้อจัดงานเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อยันแม่หลาน้องจูนจูนก็สิเข้าไปเอา น้องจูนจูนก็ตื่นแต่ดึกๆท่านผู้ชมเอ้ยตื่นแต่สี่โมงครึ่งพู้นหาก็มานอนวัง เมื่อกี้นี้แล้วบัดนี้พ่อแม่นุ่งเครื่องแม่ยังอาบน้ำได้เรียบร้อยแล้ว สิไปแล้วปลุกเอาเพิ่นนี่เพิ่นก็เลยว่ายังอยากเบิ่งคืออยากง่วงๆหน่อยหนึ่ง ไปท่านผู้ชมเราเดินทางไปกันเลยเนาะจูนจูนเอ้ยเนี่ยมาพี่ในลูก พี่พี่พี่เอ้ย สบายดีท่านผู้ชมสบายดี เอฟ ซี ไปเดินทางไปกันเลย
พอยันเพิ่นแวะซื้อกาแฟ ลุงเพชรอยากได้กาแฟ ร้านนี้อยู่หน้าตลาด ตลาดตอนผาไซ มื้อนี้พอยันเปิดอ่านตอนสวยๆ ตื่นเต้นนะเด้
ตื่นแล้วบ่สวงแล้วบ่
เอ้ย สว่างและแนมทางได้บัดนี้
เบิ่งหยังลูก เบิ่งหยัง จูนจูนเบิ่งหยัง
ฝนสิตกเนาะ
อืมมันมืดฝนสิตกนะ
จนจนเจอฝนแล้ว
อ่าท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนย่าบุญแล้วเนาะ <coughs> มาฮอดแล้วนี่
อาจูจู
อ้าวอันนี้นมเจ้านมลูกอ้าวนี่กาแฟ
อืมเพิ่นจะได้ให้เข้าให้น้องหนาว
เฮ็ดห้องน้ำบ่
เออเห็นห้องน้ำอยู่อยู่สวนพุ่นบ่อันนั้นบ่
เออ มาดิ
เออ
ว้ามึงลุงเพชรขึ้นเอาเข่าไว้แล้วพุ่น นี่ลุงเพชรนี่
เอามือให้น้องได้เข้านั่น
ให้ไผ
ชวน
อยู่สวรรค์นะ
เออ
เออมื้ออื่นเฮาเมื่อ
เอามือให้เขา เอาลงมาแต่เทิงพุ่นเอาให้เขาหันช่องสอบ ให้เขาอยู่สวรรค์นะ
โดย
น้ำใจนะจ๊ะ
เออเออจะหน่อยซีซีแล้วก็จังถือไป
น้ำใจป้า เออซีไป
เออป้าบุญเพิ่นสิเอาข้าวให้
ยานา
อานางอยู่สวรรค์ น้องชาวพ่อยัน เพิ่นแล่นไปต่อยาให้ตลอดมื้ออื่นนี่ก็มื้อฮื้อนี่ก็ใช่มันแล้วไปต่อยาให้เจ้า
เออ
เฮาบัดเวียกหลายเฮาบ่ได้ไปเอง
ยังได้กินอยู่ดอกจากสิบมื้อ
เออยาฮะโอเค
เออ
บ่ไปแล้วก็ต่อเลย
เออเอาเอาเมื่ออันบัตรอันนั้น
อ่ะมันยังขุลงแต่ในอันในเหล่าบ่
เฮ้ยจ้ะ
นี่ยังขู่ตัวแบะ
บ่ข่อยแนมเห็นคือเข่าได้
มันเจือนลง
เอ๊ะ มันนี่แม่โทรมาบ่
เออแม่โทรหาแม่
คือมาหับของข่อย
เออหับของเจ้าก็ได้เอาสัญญาณดี
เออของข่อยสัญญาณดีหับของข่อยแล้ว
เจ้าก็ปิดตัวนั่นแหละ
โดย หับแล้วบ่ โดย
ของเจ้าสัญญาณดีว่าซั่นโอ้ยบ่ได้แพ้โทรศัพท์ข้อย
เอาเอาของเจ้าใส่ของเจ้าเข้าไปอีก
มอดของเจ้าฮะ
อาจูน อาจูนชูจักสื่อเองละบ่
รู้จักชื่อเองละบ่งานถาม
อาจูนจูนจักสื่อเองละบ่
ฮัลโหลแม่เอาละเอา
โดย นี่
อันนะฮะ หมายความว่าเข้าเข้านี่ห้าซอบแมันบ่
โดยแม่นแหละ
ห้าซอบแล้วเอาเอาเมื่อพุ่นสอง
ยาบุ
จะค่อยเอาไปสาม
เออ
เออ ฮะ
เห็นบ่
เออ
ฉันเมื่อผู้ชองกับเจ้าเจ้าจะชอบเมื่อพี่
แสงนะ
เออมางานนี่บ่
เออมีอยู่แม่
บ่เจ้าเจ้าก็ เจ้าให้เท่าใดก็เอาบ่เป็นหยัง
เอามาอยู่
เอาหก
เอาหกสอบเอามาให้นางสองสอบเนาะโอเค
โดยโดยแม่ เออเอาเอามาลายอยู่
อาจูนจูน
เอ้ได้เข้าเพิ่นน่ะให้ หกสอบ
เด้พอพอยันเพิ่นกำลังอันพอยันเพิ่นกำลังถ่ายคลิป
อาจูนจูน
อาจุนจุน อันนี้โทรศัพท์พอยันเครื่องเครื่องนะโทรศัพท์คุณจูน
ของแม่ลานะบุ้ยสัญญาณ
ของเวลาไม่มีสัญญาณ
อาจุนจุน
แล้วไปแบกไปแบกมาเลยบ่แล้วรถไถไปใส่
พ่อบ่บ่แบกมาใช้พ่อบ่ทำนั่นตัวเฉียดงานเนี่ยฮัน
เฮ็ดงานเนี่ยเฮาเฮาคิดไว้ว่าห้าซอบ
หาชอบ
ห้าสอบข้าวเปลือกไปชี้หั่นก็สิประมาณสองสอบข้าวสารก็สิพอ
หาชอบ สามชอบขันได้หาชอบและสามชอบ
โดย
ได้สามสอบบ่สามสอบมาพอ
สอบใหญ่มัน
โดยแม่
อาหารเขานั่งลาหันจองอาหารยันอีก ห้าหก
โดยแม่
ใช่ใช่
ใช้ก้นนี่เลยลุงเพชร
ป้าอันนาบุญนี่บ่ เออเด้อีแม่อีแม่ว่านั้นเพิ่นว่าเอาเงินให้เจ้าล้านหนึง
เออขอมกขอบใจน้องเอ้ยอายุดีมีแห้งเจ็บอย่าได้ใครอย่ามีเบิ่งป่านี่แล้ว ป่านี่ก็บ่ได้ไปทางใดอยู่แต่ในตารางนี่ เออ ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อนางร้อยเอ้ย เว้าได้ได้กับคอยนั่นหูนะมัน มันหนักหัวเนี่ยมันบ่อยากละงิน
เพราะยันลูกเจ้าหิวข้าว
จักหน่อยก่อนเราเล่นซื่อๆคันเราหิวเราให้แล้ว
หนักหัวแล้วก็เว้าแล้วก็หูก็บ่ละงินลายละงินดำหน่อย
หยังนะหลุด
เอ้ย มันหลุด
<laughs>
ไปไปซอยอันนึง
เออเอานมให้กิน อืมอืม
ว้าโธ่
อืม
โดยแม่
เออ
เพื่อนเพื่อนอยู่กลางเพื่อนกกบ่ขึ้นเพื่อนเพื่อนก็ได้แต่ว่า
เออ
โดยแม่
ได้แล้วท่านผู้ชมเอ้ยข้าวเปลือกเพิ่นเอาให้ ทั้งหมดพอดีเจ็ดกระสอบ เต็มรถเลย ทางหน้าสี่ ทางหลังสามกระสอบเพิ่นให้พ่อยันน่ะห้าสอบ ห้าสอบให้น้องชาวพ่อยันสองสอบ มื้ออื่นพ่อยันก็สิถือไป ถือไปสวรรค์ไปแหว่ให้เพิ่นสองกระสอบข้าวเปลือกชี้ก็สิได้อยู่ประมาณข้าวสารสอบหนึ่งนี่แหละ
ลูกคนคนเขา
คนฝรั่งนี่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 
เอ
ชอยเจ้าอันเด้นี่
อ
คือฝรั่งไหมเนาะ
ลูกนุก
อาประบุญ นี่แม่เพิ่นว่าให้เอาให้เจ้าล้านหนึ่ง
อืมสาธุอายุดีไม่แห้ง
เออ
มันคงขนมแกวน
มันคงคน
ได้แต่เงินล้านนี่แล้วเลี้ยง บ้านเมืองเก็บ
อันนี้ลูกลูกนางนกบ่
ลูกนางนุกผู้
ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชาย
คือฝรั่งนี่
หญิง
ปะโกหน้าคือต่างประเทศเลย
<laughs> คือต่างประเทศเลยเนาะ
เออ
ผิวก็ขาว
แม่มันพูดฝรั่งเนาะ
เมื่อกี้นี่คอยหยอกก็หัวนะ อันนี้ก็ต่างประเทศได้
จูนจูนอยากกินข้าวแล้ว
ต่างประเทศอันอันนี้ได้ ฝรั่งดำ
อันนี้แห้งพลังอันนี้ฮะพลังใหญ่
ผู้หญิงบ่นะ
อ่ะ
อืม
ยังบ่มีผม
ไปให้มันกระนุดหลายจนมันเป็นคนตีอ่ะเชีย
เออบ่ให้บ่ให้บ่ให้ตุ๋ยลายป่ะ
จะบ่ได้ปัวน้ำหมู่หั่น โอ้โหกายตุ้ยหลาย
นี่แหละปูไว้อันอย่าให้กระดุดลายอย่าให้ตุ๋ยลาย
ไผโอ้ยบ่ตุ้ยดอก
อย่า เอออย่าลานตุ๋ย
จะนอนกระนุดอยู่
สิเป็นคนตีอ่ะเชียอืมอืม
มาพ่อก็มาเอาอีกแต่มันมาพ่อเข้า
อ่ะ เลย
ข้าวโอ้ยเรือเลยซ้ำนี่
พอแล้วพอแล้วลุงเพชรขอบใจละลาย
เรือแล้ว
พ่อก็มาเอา
โอ้ยมากินมากิน
อายน้องสาวลากะซอง
เออให้น้อง
ขอบใจป่าให้
น้องเจ้านั่น
เออเออมื้ออื่นเขาสิแก้มื้อให้มัน
อืม
ไปสวรรค์
แต่เจ้าก็ยังบ่
แล้วให้เขาไปชี้เอาเอง
แต่เจ้ายังบ่พ่อก็มาเอาอีก
พอแล้วชำนาโอ้ยหาชอบเรือเรือกาอีก
มักฮัดอันสิบกุมกินปีนี้สิบคน เขา
ท่านผู้ชมทางเขาวัด บ้านนากลางโคกเพิ่นเทคอนกรีตแล้วได้ ตอนนี้ พ่อยันก็สิพา ไปเบิ่งเฮือน กกเฮือนเข้าของปู่การ ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง อยากตอบแสงตะเวนเนาะอยากมืดๆ อันนี้พอเท่าฮัดย่างอยู่นี่ โอ้ปีนี้ได้เข้าบ่หลายบ่
ที่นี่บ่
ลุบบ่
เออ ได้เข้าเก้าสิบปลายสอบ บ่ได้ โอ้
อันนี้เฮือนไผ่นี่
ใช่
เฮือนไผ่นี่
เออลูกแต้ว
ฮะ
เออลูกแต้ว
เฮือนลุงแต๋วเพิ่นก็ฮู้บ่เพิ่นอยากเบิ่งได้เพิ่นให้ถ่ายเพิ่น
โอ้อยู่ป่านำกันให้คักเลยว่าว่าเฮือนตาแก้วมันรู้จักแล้วแหละ
เออ
เอาหมูเก่า
เฮือนไผเกาะ
พอแต้วหัน
เฮือนพ่อแต๋วเด้อผู้การเด้ออันนี้เฮือนพ่อแต๋วเด้อนี่เด้อ
อืม
นี่พ่อเฒ่าฮัดนี่
อืม ก็เขาอยู่ป่านกันรู้แล้วก็เขา
โอ้อันนี้มันต้นปะ
เออ
ของชิบเจ้าปะ
เออเขาบังคับแล้วปลูกใน
เออปลูกมันแล้วก็มามานั่นหั่นขายมันต้นมันต้นท่านผู้ชมนี่เด้อปูการเฮือนนั่นเฮือนกกเฮือนเข้าเจ้านะให้อยู่เฮือน
เรียบร้อยเขาเขาบ่ห่ม
เออ
แม่นหมดแล้วนี่
มันต้น
บางห้องบางห้องลงมาพี่ลูก
<coughs>
มาให้เราเบิ่งแน่ไปแล้วเราบ่จักได้ห่างบ่จักตรงหัดฮะ
ขายเบิดนี้ได้เท่าไหร่
ฮะ
ขายเบิดนี้ได้เท่าไหร่กาวะ
โยจักแล้วโลหนึ่งสองพันเก้าแล้วก็
โล โลหนึ่งสองพันเก้าร้อยกีบ
เออ
เอออันนี้ปลูกอยู่หน้าบ่เนี่ย
เออปลูกปดแป้งอ้อยเขาโตก็ไม่ทึนแล้วรถไถหน่อยไปไถปลูก
เออ
จะที่ไรเท่าไรแล้วตามเขา
นี่เด้เฮือนเฮือนพอการอยู่ตะกี้หลังนี่แหละเนาะ
เออเฮือนเข้าแล้ว
เฮือนเข้าอะไรตัวนี้เนาะ
พวกเฮือนเข้า
อันนั้นมันยังเล่าเข้า
เออ
อันนี้เล่าเข้าอันนี้อันนี้เฮือนไพ่นี่
เอาเฮือนเขานั่นเด้เอ้ยละหันแม่โท
เอออันนี้เฮือนเฮือนแม่โทเฮือนปะโทเด้อดิเด้อ
นี่เด้เจ้าห้องป้า
โก้ยเชื่อกับบ่ดุง
เอออะไร <laughs> ดอกบังฮัดแหละนี่
ให้น้องเทาฮัดเด้อเด้อ
เออ
ชื่อว่าได้
หง
เทาหงอันนี้ฮะนี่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 
น้องบังฮัด
เอาให้เพิ่นเบิ่งนี่นี่เทาหงเด้อนี่เด้อมาอยู่เฮือนแล้ว
กระดามีไอ้บ้าน
คนน่ะเมียเพิ่นมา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 ให้เพิ่นเบิ่งแม่
บ้าปูที่จะเปิดหลัก
เอออันนี้นี่เมียเทาหงเด้อง่ายมาอยู่เฮือนน้ำพ่อแล้วนี่แม่เราคือสิบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนอันนี้เงินเราให้เทาฮัดเด้อ
อืม
เด้อนี่เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เอา
เอาให้แล้วเด้อ
นี่
สามแสนมาอยู่แต่ดนแล้วบ่ย้ายมาแต่ดนเลย
ทักมา ก็มา
เออเบิ่งทายเฮือนให้เราเบิ่งคักๆ ตอนนั้นเป็นเฮือนครัวชาน อะไรข่อยสิได้เมื่อแล้วได้ปะเนี่ย ช่วยเลย เออเล่าเลย งานดองข่อยงานแต่งข่อยวันที่ยี่สิบสามเด้อยี่สิบสามเดือนนี่ บอกแล้วป้าบุญกะบ้านพลตาล ฮู้อยู่แล้วว่าบ้านพลตาล
โอ้โห
คันจุเจ้าไปได้ก็ไป คันว่าค่ากันหยังกับบ่เป็นหยังเด้อ เล่าเลยย่านเฮาบ่ได้เข้ามาอีกนะแล้วงานบ่แล้วจึงสิได้มาอีก
อ่า
โอเค พาไปเบิ่งห้องน้ำ ย่าบุญเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำใหม่กับหากะเฮ็ด ยังบ่แล้ว ถ่ายให้ผู้การเบิ่ง เด้ กำลังตั้งเขายังเอาบล็อกบ่ทันเอาบล็อกมาส่งบล็อกบ่พอ สั่งแล้วเขายังบ่ทันมาส่ง
ให้ เล็กน้อย น้องนุ่งและเอามาให้เขาก่อให้
เออ
ไปจ้างช่างเขาก็โจกเขาเอาเขาจะได้ช่องสามล้าน
สองสามล้านพู
อืม
เออแนวมันแหละ
ให้น้องให้นุ่งมาก่อให้เขามาก่อให้ หมดบล็อกก่อนมัน
เออเฮ็ด แล้วแล้วก็แล้วมีห้องน้ำแล้วก็สบาย โอ้เลิกเติบเนาะ อ่าจังได๋ก็แล้วแล้วก็สบายแหละ
อืม
หิวข้าวบ่เมื่อบ่ ไป อ้าประบุญบัดนี้สิได้เมื่อแล้วได้เป็นได้สิได้ครอบเมื่อแล้วเด้อ
เอ อ อยู่ดีมีแห้ง มืองานก็ให้ลูกจะเพิ่นละไป
เออ
ไป
ไปได้ก็ไปคันคาเวียกก็บ่เป็นหยัง
นะลูกเข้าก็ทายสะดวกได้ตื่นเช้ามาแล้วก็ทายอยู่ได้
อ่าท่านผู้ชมมาฮอดนี้ก็
เถือ กินกล้วย
สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปกันเนาะพบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปต่อไป
งานเข้ามานะ
เออ
เนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว
งาบุญนะ
อ้าวอ้าว
เอาลาท่านผู้ชมแน่
เพิ่น
ลาไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อพบพ้อกันใหม่ในโอกาสหน้าเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดี
สบายดี